Happy birthday to you
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณนะคะนี่วันนี้วันเกิด
เบาๆนะ เดี๋ยวแม่รู้เบาๆ ไม่ต้องกินแล้วอะ
ไม่แต่คุณอันนั้นกับเขาไม่ใช่
ใช่ไงผมก็เลยซื้อขนมมาฝากไง
คุณมันไม่ใช่คนดี
ใครกิน
เปรี้ยวกิน
ของใครให้
ของใครให้ ใครให้นะ เอาแล้วให้จัดการใครอะเด็กที่ฟ้อง
กินแต่ตรง
กินตรงที่ช็อกโกแลตเยอะๆอะ
ใครให้
ไม่มีใครครับ คนกินคือเปรี้ยว ผู้ไม่หวังดีคนแรกคือคนนี้
เพราะว่าอะไรรู้อ่ะพี่มิกเขาไม่อยากจ่ายตังค่ารองเท้าสามหมื่นห้า
ใช
อ๋อ่ มันอร่อย
โดนแน่อาทิตย์หน้า
มันเป็นแผนการของ
ฮะ
นี่ผมให้ยืดไปอาทิตย์นึงแล้วนะ
หน้าโดนแน่
เขาขอยืดอาทิตย์หนึ่งแล้วเขาเป็นเขาบอกว่าเขากักตัวโควิด
เลยต้องกินข้าวสามมื้อ
ใช่
เอาคุณสงสารน้องคุณต้องให้เวลาน้องเพิ่ม
อาทิตย์หน้าใช่ไหม
อาทิตย์หน้า
โดนใช่ไหม
อาทิตย์หน้ามา
ไปไหนพารากอนหรือเอ็มควอเทีย
ได้หมดเลยแม่
อาทิตย์หน้าเอาเอา ตัวชั่งน้ำหนักมาวางเลย
ได้เอาดิ
วางในกอง
เตรียมเตรียมตังค์ไว้ด้วย
นะ
เราอวดเมียเพราะเราเป็นคนมีเมีย
ส่งไปตั้งแต่แรกก็จบแล้ว ไม่ต้องยืนกลับมาหรอก
ขอผ่านเมื่อกี้เหมือนว่าแบบขอพูดหน่อยให้ได้พูดหน่อย
ก็คือมีอีกตัวละครหนึ่งค่ะที่ที่เราตามหามานานว่าแบบเฮ้ยเขายังไม่ตายเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเข้ามาจัดการกับแก๊งนี้
ครับผม
อ่ะอันนี้